ในสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งพระศาสดาประทับอยู่ ณ วัดเชตวันมหาวิหาร พระพุทธองค์ทรงกล่าวถึงพระอุปนันทเถระ พระอุปนันทะหมกมุ่นอยู่แต่กับการกินการดื่ม แทนที่จะพิจารณาว่าอาหารเป็นเพียงสิ่งบำรุงร่างกายที่กำลังเน่าเปื่อยผุพัง แต่ท่านกลับมองว่าอาหารเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความเพลิดเพลิน แต่เมื่อท่านไปเยี่ยมเยียนพระรูปอื่นๆ ท่านกลับเทศนาสั่งสอนพระเหล่านั้นถึงประโยชน์ของการมักน้อย ท่านดุว่าพระที่ใช้จีวรหรือบาตรใหม่ๆ และพยายามชี้ชวนให้พระเหล่านั้นใช้แต่ของเก่าๆแทน แล้วท่านก็หอบเอาบาตรและจีวรใหม่ๆเหล่านั้นกลับวัดเชตวันไปใช้เอง วันหนึ่ง ในขณะที่เหล่าภิกษุสงฆ์สนทนากันถึงพระอุปนันทะในหอธรรม เหล่าภิกษุกล่าวว่า พระอุปนันทะเป็นพระที่โลภมาก มัวแต่สั่งสอนผู้อื่นไม่ให้ยึดติดและไม่มักมาก แต่ตัวเองกลับเอาข้าวของเป็นจำนวนมากที่ได้มาจากพระรูปอื่นไปใช้เสียเอง เมื่อพระพุทธองค์เสด็จมาถึง พระองค์ตรัสถามว่าสนทนาอะไรกันอยู่ เมื่อเหล่าภิกษุสงฆ์ทั้งหลายทูลเล่า พระพุทธองค์ทรงกล่าวว่า ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย ในอดีตอุปนันทะเคยกระทำผิดเช่นนี้มาก่อน คนเราควรรู้จักประมาณในความอยากของตน ก่อนที่จะไปสั่งสอนผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี่มิใช่ครั้งแรกที่อุปนันทะเป็นผู้โลภมาก เมื่อนานมาแล้ว เขาถึงกับพยายามจะเก็บน้ำทะเลไว้ใช้คนเดียว หลังจากเหล่าภิกษุทูลถาม พระพุทธองค์ทรงเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ในสมัยพระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสี มีอีกาตัวหนึ่งมักบินอยู่เหนือท้องทะเลเพื่อหาอาหาร ในทะเลมีนกและปลามากมาย อีกามักจะกินน้ำจากทะเล มันสังเกตเห็นว่าสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นนกหรือปลา ต่างพากันกินน้ำจากทะเล เมื่อความโลภเข้าครอบงำจิตใจ มันจึงคิดว่า ยิ่งสัตว์พวกนั้นกินน้ำเยอะเท่าไหร่ น้ำสำหรับข้าก็จะลดน้อยลง ข้าต้องหาทางทำให้ข้ามีน้ำกินอยู่ตลอด เมื่อคิดได้ดังนั้น อีกาจึงบอกสัตว์เหล่านั้นว่า พวกเจ้าช่างโลภยิ่งนัก พวกเจ้ามีอิสระในการกินน้ำทะเลมากเกินไป เจ้าไม่เคยรู้เลยหรือว่า ความโลภของพวกเจ้าจะทำให้ไม่มีน้ำเหลือพอสำหรับพวกเราทั้งหมด เราต้องรู้จักประหยัดน้ำเอาไว้ กินน้ำจากทะเลเท่าที่จำเป็น จงฝึกตัวเอง อย่าสนองความอยากของตัวเองให้มากนัก จงอดทนอดกลั้นเพื่อพวกเราทุกตัว เหล่านกทั้งหลายประทับใจกับคำพูดที่หนักแน่นของอีกา จึงพากันงดเว้นการดื่มน้ำทะเล นกหลายตัวกระหายน้ำมาก แต่เมื่อคิดถึงคำพูดของอีกา ต่างพยายามอดกลั้นความกระหายเอาไว้ วันหนึ่ง สมุทรเทวดามองลงมาที่ท้องทะเล และสังเกตเห็นบางอย่างแปลกไป จึงตรวจสอบสถานการณ์แล้วอย่างรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น สมุทรเทวดาจึงไปหาอีกาและกล่าวว่า เจ้ากา เจ้าบินอยู่เหนือท้องทะเล เจ้าก็เห็นอยู่ว่าน้ำทะเลมีมากมายเพียงใด แต่เจ้าก็ยังบอกสัตว์ทั้งหลายไม่ให้กิน เพราะกลัวว่าน้ำทะเลจะหมดไป ช่างโง่เขลายิ่งนัก หยุดพูดเหลวไหลอย่างนี้ได้แล้ว อีกาตอบอย่างยโสโอหังว่า ข้าต้องแน่ใจว่าข้าจะมีน้ำพอกิน มันไม่เคยมีคำว่าพอ ข้าต้องปกป้องแหล่งน้ำของข้า มิเช่นนั้นแล้วน้ำก็จะหมดไป เจ้าต่างหากที่พูดเหลวไหล ไม่ต้องมาบอกข้าว่าต้องทำอย่างไร ข้าจะทำอะไรก็ได้อย่างที่ข้าต้องการ สมุทรเทวาจึงกลายร่างให้น่ากลัวและพูดว่า เจ้ากา เจ้าไม่เคยฟังคำเตือนจากผู้ที่มีปัญญามากกว่าตัวเจ้า เจ้าคิดว่าน้ำทะเลจะหมดไป เพียงเพราะสัตว์ต่างๆกินอย่างนั้นหรือ จงคิดถึงผลกระทบจากความโลภของเจ้า การกระทำของเจ้ามันไม่สร้างผลอันใด นอกจากสร้างทุกข์และโทษให้กับผู้อื่น ไปซะ เจ้าจงออกไปจากที่นี่ อย่าให้ข้าต้องใช้กำลัง อีกาตกใจกลัวและสำนึกได้ว่าตนกำลังพูดอยู่กับผู้ยิ่งใหญ่ อีกาจึงบินจากไปด้วยความหวาดกลัวและไม่หวนกลับมาอีกเลย พระพุทธองค์ทรงสรุปอดีตชาติ ในชาตินั้น อุปนันทเถระคืออีกา และเราตถาคตคือสมุทเทวา คุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นได้ด้านล่าง เราหวังว่าคุณจะได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ คลิกไลค์และ Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ และขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อสนับสนุนโครงการแอนิเมชั่นพุทธศาสนาของ watsanfran